สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีรถ Toyota Corolla Altis นะครับจะมารีวิวให้ดูกันนะครับผมเป็นโฉมปี สองพันสิบสอง เป็นตัว หนึ่งจุดแปด จี นะครับผมคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สองแสน โลนะครับราคาค่าตัวนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะครับประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดรถเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพามาชมกันเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับสำหรับโฉมนี้นะครับด้านหน้านะครับเป็นโฉมหน้าแบน ด้านหน้ากระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมสองชั้นนะครับผม ไฟหน้าจะได้เป็นไฟ multi-reflector นะครับเป็นไฟเดิมนะครับผมพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับผม สำหรับผิวพรรณตัวรถนะครับยังเป็นผิวเดิมโรงงานนะครับผมไม่มีกัดสีทำสีมาแน่นอนนะครับผม มาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อนะครับผม สำหรับตัวล้อนะครับจะได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมจากทาง Toyota นะครับเป็นแม็กขนาด สิบหก นะครับ รัดด้วยตัวยางครับผมเป็นยางของดันลอปนะครับเป็นยางแบรนด์ดันลอป เดี๋ยวเช็คปียางให้นะครับสักครู่นะครับผม นี่นะครับปียางนะครับจะได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปียางได้เป็นปีใหม่ปีใหม่ด้วยนะครับยังสามารถใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ภายในโครงสร้างซุ้มล้อนะครับพวกรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับผมจากทางโรงงานนะครับก็ยังคงมีให้เห็นนะครับไม่มีรอยการโดนพ่นสีหรือว่าทำสีมานะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับผมขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับเป็นตัว ถึกทนนะครับของแบรนด์ Toyota อยู่แล้วนะครับ สำหรับตัวกระจกมองข้างนะครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับผม คันนี้มีแต่งสเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีคิ้วตรงนี้แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับผม มือจับประตูนะครับผมได้เป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมเบ้ากันรอยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับกระจกเดิมแท้ Toyota นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับผม ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆมานะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เบาะภายในนะครับเป็นเบาะผ้าขอให้เป็นเบาะหนังนะครับสีเบจนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยฉีกขาดนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผมปรับโหมดเครื่องเสียงต่างๆได้นะครับผม นี่นะครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับ สำหรับตัวเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงเดิมจาก Toyota นะครับก็เล่นเป็นพวก ซี ดี เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ได้นะครับ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับปรับอุณหภูมิแบบออโต้นะครับ สำหรับตัวเกียร์นะครับได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดสามารถบวกลบได้นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับแผงแดชบอร์ดนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม สามารถใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ตัวกันดงกันแดดนะครับพวกนี้ก็ยังไม่ได้โดนแกะมานะครับเจ้าของเดิมดูแลรักษารถดีมากนะครับ สภาพรถภายในถือว่าค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับหัวน็อตนะครับด้านซอกหลืบต่างๆนะครับหัวน็อต ไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยขยับออกไปนะครับผม คันนี้นะครับมีพับกระจกไฟฟ้าจากภายในให้ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นตัวแผ่นเพจของตัว Altis ตรงรุ่นนะครับผม ในส่วนของหัวน็อตนะครับผมตัวรถคันนี้ไม่มีรอยประแจมาขันหรือว่าขยับมาถอดออกไปนะครับ พวกสติกเกอร์ต่างๆมาครบอยู่ครบนะครับผม ต่อไปนะครับผมมาดูในส่วนของเบาะผู้โดยสารนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ รอยแตกรอยร้าวไม่มีนะครับ รอยฉีกขาดไม่มีนะครับ ใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ เนี่ยครับภายในนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ของเรามีการดูแลสปาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับคันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตัวกะระยะมาให้ทั้งหมดสองจุดนะครับผมจุดไฟเบรกนะครับเป็นโคมไฟเดิมนะครับไม่ได้มีการถอดเปลี่ยนมานะครับ โคมก็ยังใสๆสวยๆนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ โลโก้ต่างๆนะครับยังอยู่ครบนะครับผมสปอยเลอร์หลังนะครับติดมีติดมาให้นะครับก็จะให้ลมดูทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เดี๋ยวมาเปิดในดูมาเปิดกันดูในส่วนของภายในห้องสัมภาระกันบ้างนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะครับผม พวกถาดนะครับผมต่างๆก็มีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ พวกล้อยางอะไหล่มีมาให้ครบนะครับถุงเครื่องมือแม่แรงนะครับอุปกรณ์ต่างๆครบนะครับ โครงสร้างรถนะครับรอยซีลซิลิโคนต่างๆนะครับจากทางโรงงานนะครับยังอยู่นะครับ รถคันนี้อยู่ในสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ใครได้ไปผมบอกได้เลยคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นะราคาเบาๆด้วยนะครับไว้ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับผมหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ นะครับผมดูหัวน็อตนะครับของพวกตัวฝาท้ายนะครับ ไม่มีรอยประแจมาขันหรือว่าขยับออกไปนะครับไม่มีการโดนทำสีนะครับหรือว่าตัดต่อตัวถังมาแต่อย่างใดนะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับโครงสร้างเดิมนะครับ นี่ครับผิวพรรณตัวรถนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ สีนะครับผมสม่ำเสมอนะครับเรียบเนียนนะครับสีเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวพามาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ในส่วนของโครงสร้างฝั่งนี้นะครับพวกหัวน็อตนะครับ ของประตูนะครับเกลี้ยงๆนะครับไม่มีรอยขยับ พวกแผ่นเพจนะครับ นะครับผมเป็นพวกตัวเลขนะครับของตัว ตัวเครื่องต่างๆนะครับก็ยังอยู่นะครับที่ติดมาจากทางโรงงานนะครับ มาดูในส่วนของซอกหลืบของตัวรถคันนี้นะครับ ซอกหลืบนะครับพวกหัวน็อตนะครับเกลี้ยงๆแบบนี้เลยไม่มีรอยขยับมานะครับ นะโครงสร้างเดิมๆไม่มีการโดนถอดโครงสร้างไปทำสีหรือว่ามีการชนมาแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ทนๆนะครับใช้งานกันต่อได้ยาวๆด้วยนะครับดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกนะครับผม เดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ มารับชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ ตัวเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับเครื่องยนต์เบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับผม หรือว่าไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นะครับให้ดูได้เลยนะครับพวกรอยมาร์กสีแต้มสีนะครับจากทางโรงงานก็ยังมีให้เห็นนะครับ รอยซีลนะครับจากทางโรงงานนะครับนี่ครับผมพวกตัวเบ้าโช้คนะครับผมนี่ครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตนะครับ ด้านในนี่นี่ให้ดูนะครับ พวกหัวน็อตเนี่ยครับเกลี้ยงๆนะครับ ไม่มีรอยขยับหรือว่ารอยประแจมาขัน หัวน็อตฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับ เกลี้ยงๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการขันหรือว่าการบิดออกไปนะครับ เดี๋ยวพวกสติกเกอร์มอกนะครับ แล้วก็ตาปั๊มโตต้านะครับยังอยู่นะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่ได้โดนถอดหรือว่าโดนเปลี่ยนออกไปนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับ ที่ติดมาจากโรงงานมาครบนะครับ นะครับ ภายในนะครับ พวกหัวน็อต ด้านแก้มด้านในไม่มีขยับนะครับ หัวน็อต ที่ฝากระโปรงนะครับ ผมไม่มีรอยถอดโดนหรือว่าโดนขันออกไป เบ้าโช้คนะครับ เม็ดอาร์ตนะครับ ยังเรียงตัวลึกๆคมๆนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ รอยซีลต่างๆนะครับ ที่ว่าซีลมาจากโรงงานนะครับ ยังคงอยู่นะครับ โครงสร้างเดิมๆโรงงานนะครับ ส่วนพวกคานด้านหน้านะครับ ปั๊ม L นะครับ หัวน็อตลูกกลมๆนะครับ ของคานด้านหน้านะครับ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ตรงๆนะครับ กลมๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยผมบอกได้เลยคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว G นะครับผม ปี สองพันสิบสอง นะครับผม ผ่อนเริ่มต้นก็ตกประมาณนะครับ เดือนละประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นำไปใช้นะครับ ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ หรือว่าใช้ภายในครอบครัวก็ดีนะครับ เพราะว่าพื้นที่ห้องโดยสารคันนี้ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับผม สนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับผมเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผมติดต่อเซลบอยได้เลยนะครับ สามารถนะครับผมปรึกษานะครับการออกรถการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับผมยังไงอย่าลืมติดต่อมานะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันไปนะครับ รบกวนพี่ๆกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นิดหนึ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะครับผมคลิปรถคันต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ